วันนี้เราเป็นสาววาย เราจะมา react เรื่องที่พวกเราสามคนรอคอย นั่นก็คือเรื่องแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนำแสดงโดย
มาร์ค
โอม ย่าไป เริ่ม
ไม่ได้ด้วย คือเปิดมาก็ฟินละ
เร็วๆเขารออยู่
หล่ออ่ะ
อุ้ยจำเลยไอ้ใจอะไรค่ะ
ชอบอ่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่าพวกเราสองคนเนี่ย
มาร์คหล่อมาก
เป็นแฟนกันได้ยังไง
มา
โอมสวยมาก
วันนี้
โคตรตุ๋ยรู้ป่ะ มึงเลิกแดกพวกของหวานแล้วก็ไปหาหมอฟันผม
มึงออกเงินให้กูปะล่ะ
ที่คณะทันตะมีโครงการรักษาฟันฟรีนักศึกษาแพทย์ รู้ดิ
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ธรรมศาสตร์ปะ
จิตทีเรน
สวัสดีครับ ชื่อหมอเจนะครับพร้อมรับตรวจเลยไหมครับ เขาหล่อนะครับ แต่เขาก็แปลก เขาแปลกตรงไหน วันนี้มันเงียบๆนะครับ พอดีว่าหมอลืมเอาลำโพงมานะครับ รับอะไรดีครับ รับคนไข้ไปหาหมอครับโอ้โหหมอ คนมันต้องทำมาหากิน
จากคนไข้กันคนละ
ไหนหมอบอกว่าอยู่กับหมอไม่มีเจ็บไง พูดมากขนาดเนี้ย
อยู่กับหมอ
แสดงว่าไม่เป็นไรแล้ว แฟนเหรอ ไม่ใช่เว้ย
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นดูแลเคสไหนดีขนาดนี้ นี่หมอหรือแฟนวะ
สวยอ่ะ
นี่
โอ้นี้ด้วยแหละ
แหมคุณหมอเจ้าของ
วันนี้วันเกิดไงจำไม่ได้หรอ
เสียงเหมือนเดิมเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่บอกคู่ของเราอะเขาเรียกว่า romantic therapy ต่างหาก
Romantic therapy
จบเลย
สรุปเพลงเพลงใคร
จิมมี่ทีค่ะ
โอเค
ว้ายเย็นแล้ว แต่ต้องไม่กดอีกทีเท่านั้นนะคะ
รอก่อน
ใจเย็นก่อน
อยากกินโดนัทเลยอ่ะ
รับแบบเพชรไปเลยไหมครับ ไม่
merchandise
มาดูใกล้ๆแล้วกัน
กูจับภาพออกเลย
พวงกุญแจเป็นรูปฟัน
ถูกต้อง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนที่
แฟนมีดไป
จองบัตรเลย
ดึกๆแบบเนี้ย
ฟอร์ดพิธา
อยากเจอหมอฟันเหรอครับ
อยากเจอหมอฟันปะ
อยาก
เมื่อไหร่
มันมีอีกปะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วคุณแม่ คุณแม่อยากให้มีอีกขนาดไหนมันไม่มีแล้ว
อยากดูอีก
pilot นี้3 ชั่วโมง
อยากเห็นจูบอ่ะ
เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ต้องไปกดดัน
แต่คิด
อยากดูแล้วอ่ะ
น่าจะประมาณต้นปีหน้าได้ปะ
ลูกค้าซื้อเรื่องนี้หน่อยนะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องแรกที่แสดงนำโดยมาร์คภาคิน
มาร์คโอ
ถูกต้อง
มันมาแล้วค่ะ
มันมาแล้ว ทุกคนอันนี้เล่าก่อนว่ามาร์คโอมอะโปะตั้งแต่ไลฟ์แล้วเหมือนแบบแฟนคลับก็เหมือนไปแซวว่าไปถ่าย pilot มาหรอ เอ แล้วมาร์กมันก็แบบเลิกลักเลิกลักนิดนึงก็แสดงว่านี่แหละได้ออกมาเป็น pilot เรื่องนี้
แต่เรื่องนี้ไม่ต้อง recap อะไรมากเพราะว่าเรื่องมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเดาได้ง่ายอ่ะ
มันสบาย
มันน่ารักเออมันน่ารักแบบ
ก็เหมือนดำเนินเขาเรียกอะไรจัดลำดับ ใน pilot ให้แล้วว่ามันจะเกิดเรื่องประมาณไหนก็คือปวดฟันก่อน
อ่า
อ่ะ
แบบมีเรื่องบังเอิญให้ไปเจอกันแล้วก็มีเรื่องระหว่างการเจอกันมีความลังเล
เออ ปิ๊งกัน
ใช่
แล้วก็ชอบการจีบกันนะ
จีบกันแล้วก็เป็นแฟนกัน
เออ
<coughs> ใช่ก็รอติดตามแต่ว่าสี่คนนั่นแหละ
แต่เรารู้แล้วไงว่าแบบหมอจิมจะมาเป็นแบบ
อืมอืมอืม
เข้ามา
อืมอืมอืมน่าดูอันเนี้ยก็เลยทำให้แบบเชื่อหมอจริงเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นยังเป็นแบบ เป็นน้องเขยเขาอยู่เลย <laughs> ใช่ป่ะ
เออ
ใช่ใช่
เออน้องเขยตอนนี้ก็เป็นแบบคู่อริแหละ
ตอนนี้เป็น
เออมาร์คได้แสดงนำแล้วก็รู้สึกว่าอยากดูอยากดูมาก
ใช
แต่เรื่องการแส่ดงมาร์กไม่ต้องเป็นห่วงอยู่ละ
ใช่
ถูกต้อง
แล้วก็เอ้ยแต่ว่าเคมีมาโอมคือดีมาก
ใช่
น่ารักอะแฟนคลับก็สรรหาไปจิ้นเนาะแล้วก็ไปบังคับพิธาได้ด้วยว่าให้มาแบบ
แต่ ไม่ด้วยความที่คนในค่ายก็จะเห็นว่าแล้วว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักดีเพราะว่ามาชอบแกล้งโอมนี่แล้วโอมก็จะแบบฟิวอย่างเงี้ยมันก็เลยน่ารัก
อืม อืม แล้วรูปตอนแบบงาน GMM part 2ก็คือแบบน่ารัก
เออ
ฟินละ
ไม่แต่คือรู้สึกว่าเป็นเรื่องหรือเป็นคู่จิ้นซีรีส์วายแรกๆที่เคยดูแล้วรู้สึกว่าหน้าเขาเหมือนกันนะ
ถูกต้องอะ
เออใช่ใช่ใช่
แบบเหมือนแบบ
ว้า
โครง
โครงหน้าละคมเป็นเหมือนตีคมเหมือนกันอะ
เริ่มเลยเหรอเริ่มเลย
เริ่มเลยคือไม่หน้าเหมือนกันอะไปดูคู่อื่นมันก็จะมีความคนหนึ่งคมคนหนึ่งหวานอันนี้คมกับ
อ่า หรืออะไรเงี้ยถ้ามองแค่รูปอ่ะก็รู้สึกว่าแบบ
หน้าเหมือนกัน
ไม่น่าจะมาเล่นคู่กัน
เออเออ
อ่ะถูก
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ารู้สึกอาจจะ
ต้องถูกต้อง
เออ
ดูมี feel คล้ายกัน
ใช
ถูกต้อง
่แต่ว่าพอแบบพออยู่คู่กันก็น่ารักดี
แก
เพราะว่า
มันน่ารักอ่ะ
พอโอมมีความน่ารัก มีความแบบ
ขอไม่ recap ฉากแล้วกันเพราะว่าแบบ
น่ารักทุกฉาก
มันน่ารักทุกฉากอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบขึ้นมาแบบว่าเปิดหรือจะเปิดตัวแบบมาร์กอะไรเงี้ยก็คือแบบโอเค
เออ อืม
จิ้มดูเรื่องนี้แน่นอน
แต่เรื่องเนี้ยมันก็ยังคง concept ความเป็นมาร์กอยู่ไงมาร์กแล้วก็โอ่มมาร์กโอมปูนปูนก็เป็นเพื่อนอีกอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
ใช ใช่ ใช่
เออน่าติดตามมันดูความเป็นตัวของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งปูก็มีความเกรียนๆหรืออะไรอยู่แล้วก็ได้มาเล่นคือทุกคนเล่นเป็นตัวเองหมดอะ
ถูกต้อง จริงก็
รวมถึงหมอจิมด้วยก็มีอย่างคือการที่บอกว่าเหมือนเดิมเลยพูดเหมือนเดิมคือลักษณะการพูดจะเป็นแบบนี้
นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เลยตั้งแต่เรื่องลาทไวไลท์ก็
ใช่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 
ประมาณนี้อืม
เออ
ก
เราติดตามอ่ะอยากให้แบบอยากให้มีแล้วอ่ะ
็ อยาก อยากฟินแล้วอ่ะ
อยากดูพรุ่งนี้แล้วอ่ะ
คือรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ฮิวใจมากๆสมมติมาวันศุกร์ก็จะเป็นกลายเป็นเรื่องที่แบบเราตั้งตารอทำงานหนักเพื่อมารอ่ดูเรื่องนี้แล้วก็น่าจะเป็นแบบทำให้เราหายเหนื่อยได้
ใช เป็นก็หวังว่าเรื่องนี้จะแบบปังปังปังนะจ๊ะ
ใช่
เพราะว่าเราติดตา
ค่ะ
ปัง
มมากๆเลย
โอเค
แน่นอน
ถ้าอยากให้เรามา react เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ
เดี๋ยวขอไปสมองไหลก่อน